เราก็จะมาเก็บผักที่สวนนะคะอ้าวเก็บใส่เลยเก็บ ได้เจอยังอ่ะเก็บ นี่ไงข้างหลังนี่เก็บมันน่ะอยู่กับน้องอยู่กับน้องเอาไปเก็บเอา เห็นยัง เออ เอาต้นใหม่ที่ <laughs> เป็นอยู่ต้นเดียวกัน มีไหม เก็บหมดแล้วเหรอ <laughs> หมดยัง
นี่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 
อ่า เก็บเอา เก็บเอา
ลูกใหญ่
อ่าลูกใหญ่เออนั่นไงตายเห็นไหมอีกลูกนึงนะ
นี่
ไหน
เยอะเยอะ
เอาเยอะเลยนั่นแหละเออ นี่ไงตาอยู่ข้างหลังตาเนี่ย ดูมือแม่ ตรงนี้นี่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 ไม่ใช่
ตาดู
<laughs>
ตาอยู่ ตาดูของตาจะเก็บกู
เก็บยังขยับมาอีกนิดนึงนะ
นี่
เออ นั่นแหละเออ โอเค หมดยัง
นี่ที่ที่ตังเยอะ
อันนี้ทางเยอะนั่นแหละ แม่ว่าให้รอแม่ก่อนเก็บก่อนแล้ว หมดยัง
นี่ที่ตัง
ไหนถังมีกี่อันเหรอดิไหนดูกี่ลูก
เยอะ
สอง สี่ หก เจ็ด แปด แปดลูก <laughs> อันอยู่เท้าแบ่งน้อง อ่า แบ่งน้อง อยู่เท้าจุนโตหยิบขึ้นมาเห็นไหมอ่ะ เออ หมดแล้วยัง นี่ไงอยู่ข้างโน้นมีไหมอ่ะ ยังไงแม่เจอแล้วแต่แม่ให้
ยังเยอะเล
<laughs> เยอะเลยเลย
ย ยังเยอะ
นี่ไง นี่ไง นี่ไงข้างล่าง
ยังเยอะ
นี่ข้างล่าง นี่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  เห็นยัง
จำได้
อ่ะหยิบเอาเออ เออ เก็บ เออ เออ
นี่นี่นี่
เออ เก็บเอา เออ
นี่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 
เออ เออ <laughs> นี่นี่ หมดยัง ไหนดูดิ นู่นนู่นไอ้ลูกนึงอ่ะเดินไปตะ <laughs> อ่ะมันเล็กเกิน ยังรอรอมันก่อนไปอีกเดินไป รอมันก่อนมันเล็กเกิน <laughs> เอาเก็บ โอ้โห เก็บทุกอย่าง <laughs> ยังเหลือจนตัวเก็บ
ใช่
เอา <laughs> นั่งกับพี่ เอาไป ถือไป ให้ชายเดิน ได้กี่ลูกนับสิ อ่า ได้กี่ลูก ไหนของตะ อืม
ของยังของเก้งก็เจอแล้
อ๋อของตัวเยอะแยะของตาล่ะเดี๋ยวดิ
ว ต้องกา
เอาของตาก็เยอะแยะ <laughs> ไว้ให้ป๊าป๊ากิน ร่วงแล้วตาโอ้โหยิบขึ้นมา
ตรงอ่ะ
เออ
ตรงอ่ะ ตรงอ่ะ ตักตอง
เออตักช้อน ค่ะ
ตักก็ขวา
ตักมะเขือ ยังไม่โตค่ะรออีกนิดนึง กำลังงาม มันก็ผักที่ยุนโตะปลูกวันนั้น เด็ดไปแล้วค่ะรอบหนึ่งยอดนะ มีพริกเด็กเด็กก็เด็ดหมดไปแล้ว <laughs> ไม่เหลือเลยค่ะ มะระขี้นก อืมเราก็ปลูกถั่ว ถั่วครกหรือถั่วมะขามนะคะกำลังขึ้น แล้วก็ทำค้างให้มัน ค้างด้วยนะ นู้นก็เป็น เด็ก เป็นต้นมะม่วง พอได้กินลูกค่ะมะม่วง ดกอยู่ค่ะ กินไปด้วย ดูสิ <laughs> อ่ะเอาใส่ยังอ่ะ ไหนเยอะไหมดูดิรวมกันละ รวมกันแล้วได้เยอะไหมแม่ดูดิ
เหนียว
ไหนอีเหมียวอ๋อเหมียวเหมียวเดินมา ไปแล้ว มันอยู่บนหลังคาหน่อยเหมียว
นั่งนั่งหมดแล้วจ้า
อ่าอยู่บนหลังคา
อุ้ยเดี๋ยวจะตายแล้ว
ไปแล้วค่ะ อยู่บนหลังคา
นี่เดี๋ยวตายแล้ว
เหมียวไปแล้ว บนหลังคา
นั่งหมดแล้วจ้า เดี๋ยว เดี๋ยวก็กี่ตัว
อืมจุนโตะมองหาเหมียว ไปแล้วอยู่บนหลังคา อ่ะ bye bye ให้แม่ก่อนจุนจุน bye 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 สวัสดี โอเค <laughs> โอเคสวัสดีเหโอ้ย <laughs> ลีลาเยอะค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ bye bye จ้า bye bye ตา bye bye ทางนี้ตา bye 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 เอามะเขือร่วง เอา bye bye ใหม่ลูก อ่ะ bye bye ใหม่วางไว้อ่ะ
จริง
โห
จริง
อ่ะตามา bye bye หันหน้ามาก่อน
โอ้ยเหมียว
ตา
จังกงจังสีดำเมียวเมียวเมียว
อ่า โอเคค่ะพบกันกันนี้นะคะ อาตา bye bye ชี ตาไม่สนใจเลย <laughs> เจตาไม่สนใจเลย